ประเทศไทยยังคงอยู่ในช่วงท้ายตารางของดัชนีบำนาญโลก แม้ว่าคะแนนจะดีขึ้นแต่ก็ยังไม่พอเพื่อเป็นเหตุให้เป็นเลิศในระบบบำนาญดีที่สุดในโลก ประเทศไทยยังคงต่ำกว่าค่าเฉลี่ยโลกในเรื่องของระบบบำนาญแม้ว่าคะแนนจะดีขึ้นเล็กน้อย แต่ก็ยังคงอยู่ในช่วงท้ายตารางของดัชนีบำนาญโลก Mercer CFA Institute Global Pension Index 2025 ซึ่งเป็นดัชนีที่ประเมินระบบบำนาญของ 52 เขตเศรษฐกิจทั่วโลก โดยใช้เกณฑ์ 3 ด้านคือความเพียงพอของรายได้หลังเกษียณ Adequacy ความยั่งยืน Sustainability และความมีธรรมาภิบาลของระบบ Integrity แต่ขณะที่ประเทศไทยยังคงอยู่ในช่วงท้ายตาราง แต่ประเทศสิงคโปร์กลับได้ขึ้นสู่กลุ่มผู้นำท็อป 5 ด้วยคะแนนที่ดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยเป็นครั้งแรกที่ประเทศสิงคโปร์ได้เข้ากลุ่มนี้ แต่ที่น่าสนใจคือทำไมประเทศไทยยังคงอยู่ในช่วงท้ายตารางแม้ว่าคะแนนจะดีขึ้น ถ้าดูจากคะแนนรวมของประเทศไทยก็จะเห็นว่ามีคะแนนดีขึ้นเล็กน้อยจากปีก่อน แต่ยังคงต่ำกว่าค่าเฉลี่ยโลก และมีคะแนนด้านความเพียงพอของรายได้หลังเกษียณลดลง เมื่อเทียบกับประเทศในอาเซียนก็จะเห็นว่าระบบบำนาญของไทยยังคงตามหลังสิงคโปร์มาเลเซียเวียดนามและอินโดนีเซียแม้ว่าประเทศไทยจะมีความก้าวหน้าในด้านธรรมาภิบาลของระบบมากขึ้นก็ตาม แล้วทำไมประเทศไทยยังคงอยู่ในช่วงท้ายตารางแม้ว่ามีความก้าวหน้าในด้านธรรมาภิบาลของระบบ ถ้าดูจากรายงานส่วนที่วิเคราะห์เฉพาะประเทศไทย ก็จะเห็นว่าระบบรายได้หลังเกษียณของประเทศไทยประกอบไปด้วยเงินบำนาญชราภาพ กองทุนประกันสังคมสำหรับลูกจ้างภาคเอกชนแผนบำนาญแบบกำหนดเงินสมทบโดยสมัครใจที่นายจ้างจัดตั้งให้เช่นกองทุนสำรองเลี้ยงชีพและผลิตภัณฑ์เงินออมส่วนบุคคล แต่ที่น่าสนใจคือทำไมประเทศไทยยังคงอยู่ในช่วงท้ายตารางแม้ว่ามีระบบรายได้หลังเกษียณที่หลากหลายและมีความก้าวหน้าในด้านธรรมาภิบาลของระบบ ถ้าดูจากรายงานนี้ก็จะเห็นว่ามีการแนะนำวิธีที่จะช่วยเพิ่มค่าดัชนีโดยรวมของระบบบำนาญไทย ซึ่งอาจเพิ่มขึ้นได้หากมีการดำเนินการดังต่อไปนี้ เพิ่มการคุ้มครองลูกจ้างในระบบบำนาญภาคอาชีพให้ครอบคลุมขึ้น ซึ่งจะช่วยเพิ่มระดับเงินสมทบและสินทรัพย์ เพิ่มระดับการสนับสนุนขั้นต่ำสำหรับผู้สูงอายุที่ยากจนที่สุด ลดระดับหนี้สาธารณะเมื่อเทียบกับสัดส่วน GDP ยกระดับข้อกำหนดการกำกับดูแลระบบบำนาญภาคเอกชนอย่างต่อเนื่อง แต่ที่น่าสนใจคือทำไมประเทศไทยยังคงอยู่ในช่วงท้ายตารางแม้ว่ามีการแนะนำวิธีที่จะช่วยเพิ่มค่าดัชนีโดยรวมของระบบบำนาญไทยถ้าดูจากผู้จัดทำรายงานก็จะเห็นว่าการเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจและการเมืองทั่วโลกที่เพิ่มขึ้นทำให้รัฐบาลหลายประเทศเริ่มพยายามนำเงินลงทุนของกองทุนบำนาญไปสนับสนุนนโยบายภายในประเทศมากขึ้น แล้วทำไมประเทศไทยยังคงอยู่ในช่วงท้ายตารางแม้ว่ามีการเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจและการเมืองที่เพิ่มขึ้น ถ้าดูจากผู้เชี่ยวชาญด้านการลงทุนก็จะเห็นว่าการเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจและการเมืองที่เพิ่มขึ้นจะมีอิทธิพลต่อวิธีที่กองทุนบำนาญจัดสรรเงินลงทุนของตนและอาจเกิดข้อบังคับหรือข้อจำกัดที่บิดเบือนระบบโดยรวม แล้วทำไมประเทศไทยยังคงอยู่ในช่วงท้ายตารางแม้ว่ามีการเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจและการเมืองที่เพิ่มขึ้นและมีอิทธิพลต่อวิธีที่กองทุนบำนาญจัดสรรเงินลงทุนของตน ถ้าดูจากผู้ให้บริการบำนาญก็จะเห็นว่าการปรับเปลี่ยนระบบบำนาญเป็นเรื่องที่ยากและต้องมีการประเมินผลลัพธ์ที่เป็นไปได้ ซึ่งเป็นเหตุผลที่นายจ้างรัฐบาลและผู้ให้บริการบำนาญควรมีส่วนร่วมในการกำหนดระบบบำนาญที่มีความยืดหยุ่นมากขึ้น แล้วทำไมประเทศไทยยังคงอยู่ในช่วงท้ายตารางแม้ว่ามีการเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจและการเมืองที่เพิ่มขึ้นและมีอิทธิพลต่อวิธีที่กองทุนบำนาญจัดสรรเงินลงทุนของตนและมีการปรับเปลี่ยนระบบบำนาญเป็นเรื่องที่ยากและต้องมีการประเมินผลลัพธ์ที่เป็นไปได้ ถ้าดูจากผู้เชี่ยวชาญด้านการลงทุนก็จะเห็นว่าการปรับเปลี่ยนระบบบำนาญเป็นเรื่องที่ยากและต้องมีการประเมินผลลัพธ์ที่เป็นไปได้ซึ่งเป็นเหตุผลที่นายจ้างรัฐบาลและผู้ให้บริการบำนาญควรมีส่วนร่วมในการกำหนดระบบบำนาญที่มีความยืดหยุ่นมากขึ้น แล้วทำไมประเทศไทยยังคงอยู่ในช่วงท้ายตารางแม้ว่ามีการเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจและการเมืองที่เพิ่มขึ้นและมีอิทธิพลต่อวิธีที่กองทุนบำนาญจัดสรรเงินลงทุนของตนและมีการปรับเปลี่ยนระบบบำนาญเป็นเรื่องที่ยากและต้องมีการประเมินผลลัพธ์ที่เป็นไปได้และมีการแนะนำวิธีที่จะช่วยเพิ่มค่าดัชนีโดยรวมของระบบบำนาญไทย ถ้าดูจากผู้เชี่ยวชาญด้านการลงทุนก็จะเห็นว่าการปรับเปลี่ยนระบบบำนาญเป็นเรื่องที่ยากและต้องมีการประเมินผลลัพธ์ที่เป็นไปได้ซึ่งเป็นเหตุผลที่นายจ้างรัฐบาลและผู้ให้บริการบำนาญควรมีส่วนร่วมในการกำหนดระบบบำนาญ ที่มีความยืดหยุ่นมากขึ้น แล้วทำไมประเทศไทยยังคงอยู่ในช่วงท้ายตารางแม้ว่ามีการเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจและการเมืองที่เพิ่มขึ้นและมีอิทธิพลต่อวิธีที่กองทุนบำนาญจัดสรรเงินลงทุนของตนและมีการปรับเปลี่ยนระบบบำนาญเป็น A